ตื่นตอนเช้าให้อธิษฐานกันก่อน ให้พระเจ้าประทานพระพรในวัน
แม่สาย kids อธิษฐาน
สวัสดีเด็กๆทุกๆคนนะครับ ในเช้าวันใหม่นี้วันอาทิตย์ที่ 18 เป็นวันที่เราจะได้มานมัสการพระเจ้าที่โบสถ์ แต่ว่าในช่วงนี้มีสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง แล้วก็มีพายุด้วย ขอพระเจ้าที่จะปกป้องเราทุกๆคน ไม่ว่าเราจะมาที่คริสตจักรที่โบสถ์เนี่ยให้เรามาถึงอย่างปลอดภัย แล้วก็อธิษฐานเผื่อเพื่อนๆของเราด้วยนะ เวลานี้ให้เราหลับตาลงแล้วก็ ร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ ข้าแต่พระเจ้าเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับเช้าวันใหม่วันอาทิตย์ที่ เราจะได้มานมัสการที่โบสถ์ ข้าแต่พระเจ้าในช่วงนี้มีอากาศเปลี่ยนแปลงแล้วก็มีฝนตกด้วยขอพระเจ้าที่จะปกป้องเราไม่ว่าจะเป็นตัวเราเอง ที่เราจะมีร่างกายที่แข็งแรงแล้วเพื่อนๆของเราด้วยที่เพื่อนๆของเราทุกคนที่จะมีร่างกายที่แข็งแรง และขอพระองค์ทรงนำเราในการเดินทางในเวลาต่อไปที่เราจะมาที่โบสถ์ขอพระเจ้าที่จะให้เราเดินทางมาอย่างปลอดภัยแล้วก็เพื่อนๆของเราทุกๆคนที่จะมานมัสการที่โบสถ์ด้วยขอให้เพื่อนๆของเราทุกๆคนที่จะมาถึงอย่างปลอดภัยแล้วก็ได้ฐานเพื่อไม่ว่าจะเป็นการร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าตลอดทั้งวันนี้ขอให้เป็นเพลงที่เราจะได้นมัสการพระเจ้าด้วยหัวใจของเราและรวมไปถึงบทเรียนต่างๆเรื่องราวในพระคัมภีร์คำสอนที่เราได้เรียนรู้ในพระคัมภีร์ขอให้ทุกๆคำสอนบทเรียนที่เราได้เรียนรู้ในวันนี้ที่จะสอนเราให้เราได้เข้าใจในเรื่องราวพระคัมภีร์มากขึ้นแล้วก็อวยพรเรา ขอพระเจ้าที่จะให้เราทั้งหลายที่เราจะตั้งใจในการตั้งใจศึกษาพระคำของพระเจ้าตั้งใจเรียนแล้วก็ให้เราเป็นเด็กดีด้วยตลอดทั้งการนมัสการพระเจ้าที่โบสถ์ให้เราจะให้เกียรติไม่ว่าจะเป็นคุณครูแล้วก็เพื่อนๆของเราขอปกป้องเราทุกๆคนในขณะที่เราเรียนให้เรามีความตั้งใจแล้วก็ในขณะที่เราเล่นในกับเพื่อนขอให้เรามีความปลอดภัยด้วยและก็อธิษฐานเผื่อตลอดทั้งวันนี้ที่เราจะเป็นคนที่ทำให้คุณพ่อคุณแม่ชื่นใจแล้วก็พระเจ้าชื่นใจด้วยขอฝากตลอดทั้งวันนี้ให้อยู่ในการทรงนำให้อยู่ภายใต้การดูแลที่มาจากพระเจ้าเราอธิษฐานร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ขอพระเจ้าทรงอวยพรเด็กๆทุกๆคนตลอดทั้งวันนี้นะครับสวัสดีครับ